สวัสดีครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆนำเลข ID และชื่อตัวละครไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือกนะครับ และตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าถูกกว่าในเกมมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สักรอบดิ
เอาไหมเราถึงก่อน
ที่หนึ่งยัดนะ
วัดดิ วัดดิวัดดิ วัดดิ สักรอบดิสักรอบ
วัดเหรอ
สักรอบ สักรอบ ธนูสวย น็อกหนึ่ง
ชั้นไหนชั้นสาม
โอเค
ลองฟัก ตะโกนฟัก
ไม่โกนไม่ตะโกนมันลงมาละมั่งไงบนนั้น พูดไม่พอเลย
น็อกหนึ่ง อย่าลัดคิวผม เอาตึกแดงดิ มันจะยากละ มันจะลัดคิวผมเนี่ย
พี่อยู่ไกลนะ
เอาเรากูปืนไม่มีเลยดิ เดี๋ยวแซงให้ก่อน
อุ้ย กดผิด โดด อุ้ย โอ้
ตายหาแต่บ่ มันอยู่ไหนบนนั้น
ข้างหน้าผม ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งนะ โอเค สวย สวยครับสวย
ไอในคอนนี้ออกไปยัง
น่าจะยัง
ออกไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้ว
ตายแล้วใช่ไหม น็อก ไปวิ่งดิ
น็อกหนึ่ง
วิ่งดิ
เข้าไปในบ้านเหลือง
เน็ตนะบนนั้นเน็ต
โอเค โอเค ทำไมผมรู้สึกเหมือนมันมีอีกวะ โดนหัวเม็ดหนึ่ง พี่นำ โลแล้ว ตายหมด
แล้วมันตึกเนี้ยสองตัว
ตึกไหน
ตึกผมเนี่ย
แป๊บนึงนะเก็บของ เดี๋ยวเน็ตไป
เนี่ยขึ้นไปก่อนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ห้องนี้นะ
น็อกหนึ่ง
Marked a location.
ขึ้นมาแล้วครับผม
หมดเต้
โอเค โอเค ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ใจเย็นดิ
มีเครื่องบินเข้านะ
เครื่องบินเข้าเหรอ ยิงดิพี่
เออ
โอเคพี่เกือบแตกแล้ว
พอไอ้ สจวตด่ามึงแล้วไอ้เหี้ย
เชื่อผม
ดูหนังมวยนะ อยู่ทางใจเย็นสองอะ เฮ้ยลงแล้ว
กักอ้อมมัน
อยู่ใจเย็นสอง
น็อกหนึ่งกัก ชั้นสองวะกัก
น็อกก็จะเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โอ้โหไกลจัดเลยนี่
อยู่ชั้นสองอะเจ็บแล้วขึ้นไปยิงนัดเดียวตายเลย
เสียงมันปั๊มยาปะ
ขึ้นไปเลย เออ เข้างั้นอะ เอา น้องกั๊กไม่ยิงมันอะ ฝั่งนู้นไอ้โบนัสกระโดดลงมาแล้วกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้ว
ไหน
อืผมกดปุ่มยิง
มีรถมาอีกว่ะ
ไม่โดน
นัดมีรถมา
ผมกดปุ่มยิงไม่โดนโทษทีพี่
มันวิ่งมาแล้วนะตรง
ตัวตรงหน้ามึงเนาะ
มันยิงแค่นัดเดียวน่าจะตายเลยแหละ
ไม่ยิงโดนไปสามนัดไม่ตาย
ตามมาจาก YouTube ครับขอบคุณครับ มันดักขวาอยู่เนี่ย
นัดกูตามอยู่กูแทงให้
ตาย
โอเค
แทงให้20 เมตร
กูแทงของอยู่ไหม
แทงของ
ถ้ากูไม่แทงของอ่ะเอามึงจะเอาของที่ไหนใช้วันนั้นโอ้ย
กูแทง
เยี่ยมไปเลย
ก็มีเข้าอีกแล้ววันนั้น
ยิงมัน
ก็มีเข้า
โอเค โลโลโลหนักหนัก หนักโลโลเลยเฮ้ยรถมาปะ
โลโลไอ้ตัวตรงนี้มี M4
รถมา จริงจังเลย
ไหน
อยู่สนามมวย
ไหนวะ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เสียงมันหลุดเมื่อกี้
เฮ้ยหูฟังดีมากเลยเนี่ย
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่นำมวย
บอกแล้ว หูฟังเซเว่น
เอ้า
เนตใส่กู
ผมเน็ตนะ มันเน็ตอ่ะ
สังกะสีขวา
ใช่
เฮ้ยเนต สวย มันจะเนียนใส่กูแต่มันห่างชั้น
มันขึ้นแล้วเหรอ
ห้าว
เอาสอง หมดปะ ตายหมด
เต้บอเต้
มันตายแล้วพี่เมฆ
เอาละอีสักเอ้ยตาย
ใครเอาคูณ8กูไปวะ
ผมใช้เองผมใช้เอง
มันตายแล้วเหรอ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
พลาดไปนิดเดียวไม่งั้นจะไม่เกือบแล้ว
โอ้ ดู เมฆเอ้ยไม่ช่วยผมเลย
โอ้โหอะ ถ้ายิงโดนสองนัดยังไงมันก็ตายตัวเมื่อกี้บอกเลยต่อให้เพิ่มเลือด
โอ้ผมยิงโดนไป3นัด
ไม่
เดี๋ยวไปดู damage
ดู damage แล้วจะดูได้ไงมึงยิงไปตั้งหลายตีแล้ว
ว่าผมยิงไม่โดนใครเลย
ดูประวัติ ไปดูประวัติไปเช็คประวัติการตายแล้วก็
ไปขึ้นรถไป
แคป บันทึกหน้าจอมา
เดี๋ยวกูหาของก่อนเกาะกูยังเกาะ
ได้ได้
เออ
หนึ่งอยู่เลยโบ
โอ้โหยิงไม่โดนเลยว้าวว้าวว้าไม่โดนรถสักคัน โอ้โห เอาสักหนึ่งนัด มีแค่ทุ่ม3ทุ่ม4ดิมันจะยิงใครได้วะ
โดนตัว โดนหัวน็อกหนึ่ง
น็อกสอง
เอาไหม
หัวเหลืองด้วยที่มันเป็นกรมประมาอันนี้ไว้กรมประปาวะ มันเป็นช่างประปาไอ้บนนั้น เมื่อกี้ที่มันมามันขึ้นมาไงไม่รู้ มันมาที่หลังแต่มันขึ้นก่อน
ไม่มันอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างบนตอนที่ยิงผมอะ เนี่ยมันอยู่บนนั้นอะไอ้บนนั้นนั่นอะ
อุ้ย
<laughs> เชื่อยัง
เป็นลิงเลย
เออเล่นได้นะเนินนี้ได้เปรียบจัด
โดนหนึ่ง
วันนั้นไปเล่นกับพี่ตูนดิอยู่ในวง
ไหนว่าตรงข้างล่างเนี่ย
นี่อ่ะหินนี่แหละ อีกตัวอยู่ใกล้ๆกันบนนั้นใกล้ๆกันเลย ไปเนาะตาย มันแย่งคิวมึงว่ะนะ
จริงเหรอ
ไอ้ตัวกล้าถนนนะเออ โดนโซกันเล่นบีบตายบนนั้นซ้ายมึงมียังมีอยู่นะตัวหนึ่งอ่ะใช่ป่ะที่มันยิงเมื่อกี้
หมดแล้วเหมือก
เหรอ แล้วมันขึ้นไง
เราทางนี้ทางนี้ขึ้นได้อยู่
เหลือในบ้านแตกตัวเดียว
ต้องโชว์โซไนโนวันว่ะพี่
เออเดี๋ยวนี้ดูดิพลิกสโคปดิ แบบไหนวะที่ลงคลิปบ่อยๆอ่ะหรือว่าตัดต่อ
อืม
ไหนวะเฮ้ย
ตรงไหนวะเออไม่เห็นตัวมัน
นิดเดียว
บ้านแตก
ตรงไหน
เออเขาก็บอกบ้านแตก ห้องเล็กห้องเล็กสี่เหลี่ยมเล็กอ่ะ
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่เมฆดูนะ
เออเอาดิ ไหนอะ
มัน
เฮ้ยโอ้โหไอ้โบนัสว้าวโอ้เก่งจังเลยครับพี่โบนัสครับเอาหมากูตกใจไอ้เหี้ยหมากูตกใจ
ต้องมาแบกไอ้เหี้ย